เอาครับที่นี่ มาเปิดข้างแสงอาจารย์ใหญ่ผมครับ
โอ้คนน่ะใบมะขามก็เก็บนี่ละมื้อเช้านี่มึงเที่ยว
มือนี่ นี่
ต้มยำอยู่นี่ป้าข้างนี่อยู่นี่ป้า
ครับ ไปครับ เปิดข้างแสง เอาครับผม นี่ก็มาเปิด กูครับมากูครับ บ่เป็นกูหยังครับ กูพะเนียด ของอาจารย์ใหญ่ครับ
นี่ทำนั่นแหละครับ
อันนี้มาเยี่ยมค่ายอาจารย์โลด สายห้าครับผมตั้งฉายาไง
เว้น
นี่ครับ
โอ้ขอ
โอ้ นี่
คนละสั้นปีที่พ่นตุ๊กเลย
สองชาน ครับ
ที่เป็น
พะเนียดเรา
สั้นคนที่พ่นที่เป็น
ชานเดียวครับผม
สั้นคนที่พ่นที่เห็นมัน
นี่ทำนั่นแหละครับ
นี่
นี่นกสั้นคนที่พ่นตัวเดียว ที่เป็น
กวางครับผม
วางมันอย่างวะ
ฮะ
กวางเลี้ยวหลัง
ดีดิ
วางเดี๋ยวหลัง
กวางเลี้ยวหลังแม่ไปช่วงกวางเลี้ยวหลังอีกไหม
กวางเลี้ยวหลังครับผม
โอ้ไปเสียนกกันน่ะ
กวางเลี้ยวหลัง
อ๋อกูขึ้นรถไปเลยใจเปี้ยเปี้ยนี่เองเลย
เจ้าของบ้านเพิ่นจ่าโรจน์สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
สายหมอบสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กำลังเอา นกจากกรงอยู่ครับ
อันกำลังเบิ่งอัน
ครับผม มาจากตอนโนกันล่ะครับ
เอียง อันก็บอกใช่ไป
ก็เลยมาแวะ
ตับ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 เลย
เอานกมาไว้ครับผมมาแวะส่งอ้ายแล้วน้ำ
โอ้มีหอกเนี่ยนี่นะ
โอ้สวยพะเนียดตัวนี้งามแต่ว่า
เนี่ยนกไก่หน้าสวย
เนี่ยตัวนี้งามแต่ว่า
เบิ่งไล่นี่มั้งครับตัวนี้เป็นยังไง
โกแก่ครับ
ตัว
เจ้าโกแก่ครับผม
นี่ว่า
สายหมอบ
สายหมอบมีคนอยากได้นกตัวนี้เบิ่งครับเบิ่งไงเนี่ย
เบิ่งไงเนี่
นี่ครับ
ไล่เป็นไหน
ย ของแท้ป่ะนี่
เนี่ย
สายตา บ่คมบ่คมไปในสายตาแต่ว่าเบิ่งปีกนี่โอ้ยเลี้ยงแล้วเลี้ยงแล้วเลี้ยงแล้ว
ฮะ หนาครับบ่หนาอีหลีเลยครับสนับปีกที่ยิบเลย
หนากันว่า มันน่ะ
โอ้
ได้การบ่
เอาปากบ่ออก
มันบ่ดีปานไหนดอก
เออเออ
ปากบ่ออก
บ่เป็นตานั่นน่ะปีกมันตก
เออ
ปากบ่ออกแล้ว
เออ
ปีกมันตกนกปีกมันตก
เออบ่เป็นหยัง
เบิ่งดีๆเบิ่งดีๆ
ตกก็บ่เป็นหยัง
เบิ่งดีๆ
เออตกก็บ่เป็นหยังดอก รับได้รับได้ตกกันนิดนึง
นี่นกปีกมันตก
มันตกกันทุกตัวละ
ถ้านกปีกมันตกแล้วมันเป็นนกบ่ค่อย
เอ อ เอาคือเก่าจวดคือเก่าล่ะนี่พุ่นน่ะโอ้พุ่นน่ะโอ้อยาก
เอานกบ่ค่อยเอานก เบิ่งครับอาจารย์พิจารณาเบิ่งซอยผมนะครับโอ้ย
โอ
เซเว่นครับ
้ พุ่นน่ะเพิ่นอยากไปอยู่บ้านใหม่แล้วนี่
ครับ
จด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 แล้วนี่
เป็นยังคือรู้จักว่าอยากไปอยู่บ้านไหม
โอ้นี่ตัวของข่อยเนาะ
ฮะ
นี่เอาตัวข่อยจองไว้อะ <laughs> จำได้เป็นหยังตัวนี้ นี่แหละ
ให้ราคาเพิ่นเท่าใด
เหรอ โอ้ตอนนี้มัดจำไว้ก่อนนี่ตัวนี้
เท่าใด เท่าใด
นี่แล้ว
เท่าใด นกเพิ่นบ่มันราคา100 200ดี
พุ่นน่ะโอ้
ครับพิจารณาเบิ่งครับผมบ่วิจารณ์ดอกผมให้สายหมอเป็นคนเบิ่ง
เบิ่งไปตัวโดนแล้วนี่ตัวนี้
อืม อืม
เฮ็ดจังได๋นอจังสิได้นอพุ่นแล้ว
ฮะ
เฮ็ดจังได๋สิได้นอเฮ็ดจังได๋สิได้นอมันก็นับปีกอะ
เบิ่งครับเบิ่งลายครับผม เบิ่งลายเบิ่งแข้งครับพี่น้อง
โอ้ผมก็เบิ่งนกบ่เป็นดอกแต่ว่าแห่งมาตัวนี้มันบ่คือหมู่ก็เลยส่งมักไปนะ หมูสั่นผิงคนทุกคนเนาะโอ้
พาตลอดซ้ำเลย
บั กลีโอ
อืม
ลีโอเอ้ย
ให้กันจังซี่ล่ะครับให้ไปเรียนมันจังค่อยถือใจ
ครับ
เอาของดีให้ไปเลยอย่าไปให้กันจิบจิบจับจับ
โอ้
ลีโอเอ้ย
พี่โรด พี่โรดให้สายหมอบไปเล่นครับตัวนี้
ให้ไปเลยเลยครับให้น้ำใจไปเลยตัวนี้
ครับ
ลีโอ
บ่ต้องถามราคามันหรอกครับ
ตั้งชื่อแล้วนี่ตั้งชื่อแล้ว
ขัดว่ามาห้องว่าได้หรอกอ้ออู้แก
ตั้งชื่อแล้วลีโอลีโอ
สุดยอดดีๆว่ะ
เบิ้งในสภาพมันเลยครับ
อืม
โอ้ยผมเจ๊งานอยู่3 วีคคุณน้องจริงๆเลยพ่อนกตัวนี้
โอ้ย
อืม เป็นไงถึกใจบ่
บ่ต้องถามเรื่องราคาครับ
โอ้ยครับคนนี้ลีโอเนาะลีโอคนน่ะโอ้คุณ
ถึกใจถึกใจหลายบ่
คนน่ะลีโอ
หืม
เอา
หืม
ว่า โอ้เซเว่น เซเว่น
ครับบอก
ให้
นี่บักเซเว่นครับผม
ตรงสิล่ะครับแต่กะ
หืม
คนเซเว่นโอ้เซเว่นน่ะ
โกโกโก โกโก้ โกโก้นี่เซเว่นครับผม
เซเว่น
โอ้เบิ่ง
สวย
เบิ่งนก
เอาบักอันนั้นลงมาให้อาจารย์เบิ่งให้เนี่ย
เอ๊ะ
ครับ
บักแต้ม
แต้มบ่โอ้แต้มมึง
บักยอดบัวงามบักยอดบัวงามซื้อมัน
แต้ม ยอดบัวงาม
ครับ
อันนั้นตัวแม่อันตัวแม่
กับเจ้า
ตัวแม่อันนี้ร้อยครับ
พุ่นบักโคกอยู่พุ่น
อืม
มาเล่ร้อยครับนั่น
บักโคกอยู่ข้างล่างพุ่น
โอ้
มาเล่ร้อยครับตัวนั้น
ครับ มาเรียลอยอันนี้โคกครับผมโอ
ข้างล่าง
้เข่าหั่งแล้วอะ
เขาผสมครับ
เขาผสมแล้ว เขา
บอกโคกเข่าหั่งแล้วอะ
กอดตัวเมียดีขนาด
เข่ากอดอืมตัวเมียเข่าหั่งแล้วอะ
แต่ว่า แต่ว่ามักแห้งบักโคกอ่ะ
พี่โรด
เพิ่งเทียบเมื่อวานนี่นะมันสงสัยพ่อเมีย
เออพี่โรดตัวเมียเข่าหั่งแล้วอะครับ
มักแห้ง
ครับ
โคกมัก
อืม
สงสัยมันมักของใหญ่ครับ
แห้ง
อืม
บักโคกมันของใหญ่เด้
โอ้
เป่าเลยโคกอ่ะ
นี่แหละครับ ผมจะได้ขอเล่าไป
โอ้ เกลียดดีเลยนะเห็นไหม ควร
ตัวจังซี่นี่ผมว่าเอาไปขึ้นซื่อๆว่าขันกะติดตามที่เรียก
อืม ครับ
ตัวนั้นล่ะ
โอ้
เสียเบิ่งครับเดี๋ยวเอานกตัวนี้ออกมา
ตัวนี้เป็นยอดบัวงามครับผม
ยอดบัวงาม
อืม
บัวแต่มันสุดเลยครับ
สุด
เบิ่งสนามปีกครับผม
บัดเลย
บ่าวลูกบ่าวบ่ได้เฮ็ดหยัง
พุ่นน่ะโอ้พุ่นน่ะบัว
เบิ่งครับเบิ่งบัวแต้ม
โอ้พุ่นน่ะบัวแต้มสุด
สุดดาวเลยครับตัวนี้
บัวแต้มเป็นจิ๊บเป็นจิ๊บเลย
อากาศคนหน่อยมันเป็นมีบัวไอ้บัวแต้มเฉยเนาะ คนหน่อยมันไหม
สวยสวยสวย
นกกำลังสิขึ้นครับ
อืมนกกำลังขึ้น
พุ่นน่ะโอ้บัวบัวหาได้เลยบัวจังซี่แหม
นี่ครับ
เออ
บัวแต้ม
งามคักบัวแต้มพุ่นน่ะ
บัวแต้มเป็นเส้นเป็นเส้นเลยครับโอ้สวยครับนกตัวนี้
เส้นไปเส้นมันโอ้พุ่นน่ะ
สวย
แต่คนอันน้อยก็ยังมีบัวแต้มแหม
เรียกได้ซ้ำนี่ล่ะนก <laughs> แต่มันงามบ่ล่ะ
งามงาม
งามงาม
ฮะ
งามงามครับงาม
สนับปีกงาม
บ่
งาม
งามก็พ่อเบิ่งซ้ำนกแล้วเนาะ
ครับ สวยครับ
จับเด้อ
เนาะ
ไล่ปีกอะ
เออลายปีกดี
อืม
พ่อใช้ได้อยู่มันดี
อยู่ ซอย
ใช้ได้ใช้ได้
ดีอยู่
ซอยกันนี่อยู่
ครับใช้ได้
พันอยู่ครับสองตัวนี่เพิ่นมักบักกันลีโอไก่เพิ่นเอาบักลีโอไป
แตกอยู่
เซเว่นเซเว่น
เซเว่นเฮ็ดดีเด้เซเว่น
โอ้คือจัดคักแท้มือนั่นสองแต้มเลยดิ
คนเขาไก่สั่นคนปีกสิคน
อืม
คือมิมนี่ตัว
หมู่บ้านนี่เพิ่นเอาแน่อยู่
นก
อืม
เพิ่นบ่เครียด
อืม เอาเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกครับผม นี่ครับ
ไม่แก่ไม่แก่
พะเนียด
โอ้เคี้ย
โอ้พะเนียด
อันนี้เคี้ยสมทบมือเฮ็ดเอง
โอ้ มือนั่นน่ะว่าพันได้นี่นะ
ท่านเองเนี่ยนะ
นั่นเองเป็นยังไง ไง
โอ้
เบาอะ
เด็ดเด็ดเด็ดสวยสวยสวยโอ
โอ้เบา
้
โอ้เบาครับเดี๋ยววะ
งามครับ นี่ไม่ อกไม่ยุ่งบ่พี่โรด
ไหนครับ
นี่แหมครับ
ไม่ยังก่อน
ไม่ยุ่งบ่
ไม่ดูครับ
ไม่ดูบ่
ไม่ดู
ก็เป็นเล็บสี
เราก็ดึงหักมากเดี๋ยวก็ดีเอ็ดลงมาเป็นสี่ตาดีแต่ว่า
โอ้ โอ้ย
โอ้ส่ง
ประมาณ7ขีดครับ
บ่ถึง
6ขีดเก็บ7 ขีด
ห้าหกขีดตึง
โอ้เบิ่งลายอกครับ เบิ่งลายอกพะเนียดเรา สวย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  โอ้เด็ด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 ขนาดเลย
อันนี้มันพันเอานี่ห้อยปาดพันเอา
โอเคครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งนกเล่าอีกหม่องหนึงครับผม
เหลืออยู่3ตัวนั้นอยู่ในนั้นก็ได้ นี่แหละครับเอาไว้จะใส่น้ำเขาพอมีใส่น้ำเขา
คือดึงหลอดมาดีแต่ว่าหนักมัน
พอเบิ่งอยู่ครับไล่ก็ได้
ผมอยู่นี่มีอีก3ครับ
สองกุกเรียกใส่กุก ตัวนี้ป้าสูงเหลือตัวเดียวครับ
2 กุกเรียกใส่กุกก็เป็นดาวเรื่อง
ปวดหน้าอย่างนี้
ดาวเรื่องครับ
ครับอยู่นี่มีอีก 3ตัวครับ
ตัวนี้ นี่ละดาวเรื่อง ฟังเลย นะปีกว่าท่านสุดตัวที่ผมว่า
ตรงนี้ชื่อวางเลยครับ
ดาวเรื่องครับ
ดาวเรื่องบอกนั่น
บักนั่นนกพึ่งได้ไหมครับมัน
นกคงได้ไหม
ปีกท่านเต็มเลย
ครับ
เรียกคู่ซับดังดีเลยครับนะ คู่ซับเรียกนุ้นเรียกซับเลย
บอกนี่เด้พี่โรด
ตัวนี้นกเมืองการครับ เดี๋ยวกำลังถือคู่เดี๋ยวมันก็คู่
นกเมืองการ
ซับตลอดครับตัวนั้นฟัง ครับ ปีกท่านเต็มเลย ว่านะ ปีกท่านเต็มครับนกตัว ถ้าฟังมันคู่แล้วเบิ่งมันสิซับให้เบิ่ง ค่ารุ่นดีดีนกตัวนี้นะ
นกปลาสูง
ป้าสูงใส่ได้มาหม่องตัวเมื่อวานนี่นะ ฟัง
ตรงวันเลย
มองที่ไปได้สองตัวว่านมานะ
โอ้นี่ป้อนเนี่ย
เออ บ่เปลี่ยนให้เบิ่ง ปกติมันเปลี่ยนทุกคลิปที่เปลี่ยนที่ทุกคำหมดเลยนกตัวนี้นะ
อืม
อ้าว วันนี้คือบ่เปลี่ยน นี่เป็นมือ
เปลี่ยนมือละคำ
ว้ายไม่ทางนกตัวนี้นะ
อืม จักเดือนนะครับ พอเดือนไป
บ่ท่านพ่อครับ ปีนั้นท่านได้เต็มอยู่นะ
อืม โอ้เอาดีว่ะ
หืม
เนาะ เอาดี
แม่น
อืม
น่ะ
อืม
น่ะมันสิซับที่ตลอดได้เด้
อืม
ปกติอ่ะ
สเต็ป
นั่น
นาน
เห็นบ่เริ่มปล่อยแล้วขนาดคนปีกมันตั้งเต็มผมไปตอนนี้ตัวนี้ 3-4 ชั่วโมง
อืม อืม
เข้าสาปู บักเรียนใช่เอามันมา
อืม โอ้ แน่นอนเลย
ซับคักอีหลีอันนี้มันบ่ทันได้ขึ้นนะเบิ่งมันนั่งเรียนผู้เดียวนี่วาย คารมแท้ครับคารมปลานกปลาผอมอีกต่างหากที่ยิบเลย
อืม ใช้ได้ครับตัวนี้ อืม นกป่าสูงบ่ครับ
แม่นครับ
อ่างบ่นกตัวนี้
คู่นี่บ่มั่นใจแต่เรียกแค่ทุกคำ
อืม
สองกุกเต็ม
อืม
คู่ขันยาวๆจังซี่อันนี้บ่นี่มันติดก่อน
ครับ
มันไล่
มึง
ข่าวเรื่องครับ
เดี๋ยวเรื่อง
สีดำแท้เลย
อืม
นกออกนิ่นดำๆเลยเพิ่นอันนี้มันนกบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใด
อืม
เดี๋ยวเรื่องที่ไหน
โอ้ยอาหารเบิดบ่ได้เบิ่งนก
แม่นครับ
ชั่วเลยเอาถือไป อันนี้ปลาสูงตัวนี้ไล่ครับพ่อกับพ่อ
เบาๆลูกเบาๆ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 ลูก
มีแต่ของดีครับจานโดดแล้วคัดไว้เด็ดขนาดเลย
เบาๆลูกเบาๆเบาๆ
ตัวนี้นกดาวเรืองครับผม
ดาวเรื่องครับ
ก็มึกเข้มดีมึกดำ
ดาวเรือง อืม นกดาวเรือง
ท้องผาภูมิซอยหนึ่ง
อันนี้นกไอ้
ปลาสูงครับเมืองการ
ปลาสูงครับปลาสูงเมืองกาญครับ นกตัวนี้
เป็นไดไล่ครับพ่อเบิ่งอยู่ปานกลาง
นกตัวนี้ ทรงปีเลยครับนกตัวนี้
หัวปีครับ
สองกุก
กุกเดียวครับ
กุกเดียวมันบ่ครับ
ครับ
อืม โอ้ สุด
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อืม
ตัวใหญ่
นี่นกทรง นก
เอาไป ห้องกินข้าวเฮา ไป มักตัวไหนเอาเลยครับ ตามไป
เอาคือเอาไปนะ <laughs> ฮะ บ่เอาไปตัวนี้บ่เอาไป ตัวนี้เอาหอยไว้
เดี๋ยวเรื่อง
อืม
เอาเรื่องเอาไปวะ
เอาเรื่องบ่เอาไปดอก
อ๋อเอาเรื่องเอาไปเอาตัวไหนตัวนี้วะ
ครับ
มักตัวไหนครับ
เออเอาไว้ก่อน
ฮะ
เอาไว้ก่อน
มักตัวไหนเอาไปเลย
นี่
เอาเพื่อสุดแล้ว
มันบ่มีกรงใส่นี่แหล้ว <laughs> สายหมอบ เอาคือมาขัดเอานกเล่าเองเทวะ เขามาเยี่ยมหรือเขามาเอา ฮะ
หืม
ไปถามดูเขามาเยี่ยมหรือเขามาเอา
เกี่ยวต้องเอา
โอ
ร่วมกันนี่แล้ว
้ยสายหมอบเลย คือตะกะแต่ว่านกคือเต็มบ้านอยู่
ประเทศพอดีที่บ้านก็ปล่อยไปตัว
ตี
เออ
เอากัน
ไอ้กูมันวางไว้
โอ้ ครับนกเล่ามองหอยนกเล่าครับผม นี่
ตัวนี้เราเยอะ
นะ
ถือใจบ่
ว่าแกเนาะ ลิโอ
จำบ้านกันแล้ว
บอกได้ก่อนบอกได้ก่อน
ลิโอลิโอเปลี่ยนชื่อแล้วลิโอลิโอ
ตั้งชื่อว่าอะไรกว่า
ลิโอ
บางทีว่าจะกวด
ลิโอไปไว้ตัว
บางทีว่าจะกวดครับ
ออกตัวไปเลยลิโอขึ้นรถลิโอขึ้นรถ เห็นไหมลิโอ
จานโหลดจัดให้ครับ
โอลิโอ
พูนล่ะพูนล่ะพูนล่ะ
ลิโอ อยู่กับไม่เศร้าอ่ะ เงียนกับไม่เศร้า
โอ้สวยสวยครับนกตัวนี้
อยู่กับไม่เศร้าเลยเงียน
สวยเลยครับลายสนับปีกแตกหมดงามเลี่ยง ในรูปเลยครับ
ลิโอ อยู่กับไม่เศร้ามึงอยู่กับไม่เศร้า เออ อยู่กับไม่เศร้า
นี่เนี่ยได้
โอ้ ลอยคนอยู่ห้องได้เนาะพ่อหนาเนาะ
หือ หือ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 เต้นใส่วะพี่โรด
ฮะ
เต้นใส่อีกต่างหากว่ะ
ไว้คือเป็นช่างแท้
ลิโอ
ฮะ
เต้นใส่ยีกว่า
เออเพิ่นมากหลาย
มากหลาย
โอ้ นั่นล่ะเอาตัวเป็นตะอันมักกับของมักกันมันก็เป็นตะเลี้ยง ตัวเจากของก็มักเอาไปมันเป็นตะเลี้ยง
อ่ะลิโอ ลิโอ
งาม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 ครับ
ผมก็วานเป็นตะเบิ้งอยู่ล่ะ
โอ้สิบ่วนนกอยู่หยังขึ้นติ ฮะ
ให้มันนอนแน่ล่ะ นะให้มันนอนในเด้อนกจะไปจับมันหมุนอยู่เบิดคืนนี้
ฮะ นอน
สิแก่หลาย
ไม่หนาวห้องน้ำมันเช่าอยู่ในบ้าน มันเช่าอยู่เก่ามัน
ติ
ตัวนี้ไว้หนาวห้องน้ำ ก็ขอเกาะมันพอดี ไปก็เป็นนี้ขอให้ไม่
งามงามเลย
ให้มันมั่นคงขึ้น นะเอ้ยลีโอไปเฮ้าอยู่กับมิเซล
มาทานครับ งามงามครับนกตัวนี้ จานโหลดไห้ซ้ายหมอบครับผม
อ้ามดักอะไร อ้ามดักหลายอยู่
โอเคครับผม จังใดก็
ต้องผมผลงานมันอยู่หลับ
ผมก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์โรจน์นะครับอยู่ในกลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สายหายนะครับแบ่งปันกันไปเล่น
ต้นขวบคุณ
นะครับให้สายหมอบไปเล่นเบิ้ง นะครับ
ทำอีกก่อน
ช่วง หลังสงกรานต์น่าสิได้เล่น
ได้ดินอยู่
นะครับ
นี่ไปเบียดนั่น
ถ้าแมวมากินมันก่อน
โอ้ยแมวขึ้นมาได้หรอมัน
ครับ
อันบินปั๊บโตอยู่บันไดบินปั๊บนี่เรียกว่าเปิดประตูออก
แต่นะปีกดีดีนกตัวนี้
ฮะเกี่ยวเกือบบ่ได้
งาม
มันเหน็บพร้อมมันเหน็บพร้อมมันซ่อนพร้อมไหม
แม่นครับ แม่นครับ
เมื่อนั้นจมมาเมียวจันพักกูหนูกูไปใส่อยู่เหรอ
อืม
เรียนน้ำเมียวอ่ะ
บ่
อืม
ก็จะออกมาหมดโตตัว
อืม
ก็ไปเรียนออกมาโลด
เรียน
อืม
เจ้าหาของเด็ด
มี
เด็ด
ผ่าห่อมันก็ได้จาน
อืม
ปอดเสียวห่อเป็นยังไง
ห่วยเป็นลงทุนเด้อวะ อืม
เอ๊ะเอาห่อปากกันอันนั้นมาเด้
ครับนี่แหละครับมิตรภาพดีๆครับผม
ให้ก็ให้โต
จาก อืม
จังสี่หลามนั่งคอยขึ้นฮอดกัน
แม่นครับพี่โรจน์
อยู่ในเศร้าครับ
ครับ
อืม
สิไปให้โตบ่อันนี้มันก็บ่เป็นตาเลี้ยง
เออ
ครับมิตรภาพดีๆที่มอบให้กัน
ไปอยู่แล้วเฮาไล่เมียออกบ้านได้บัดนี้เฮาอยู่
คนรักนกเขาใหญ่เนาะครับ
เงินมันหา
อืม
มันพอหาได้อยู่ดอก
โอ้เนี่ย
หมู่พวกดีๆมันหายากตัว
ครับ สุดยอดเลย
แต่ว่าน้องกินนั่นไปฮอดแล้วโทร
เอาครับ จังใดก็ขอขอบคุณอาจารย์โรจน์
เดี๋ยว หันผมไปบิ๊กซี่แล้วผมสิวนกลับมา
อืม
โอ้
ก่อนสิขี่มาเอาผมพาเมียไปซื้อของก่อน
ครับ
พอดีอะไร
แป๊บนึง
คลิปนี้ซ้ำนี้ก็
มื้ อนี้วาเลนไทน์
ครับผมโอ
อยากได้
้
ซื้อของแล้วจักสิเบิดจักบาทประมาณเอาจัก40
พอดี
50ก็พอละ
ครับผม
เอาผมพัก
โอเคครับคลิปนี้เยี่ยมบ้านอาจารย์โรจน์ก็ขอกล่าวคำว่า
ได้ครับ สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
ครับผั
บโอ้สายหมอบได้ของดี
มสวัสดีครับ ได้ของดี
มอบของขวัญวาเลนไทน์ให้สายหมอบ
บ้านวาเลนไทน์ได้ครับ
ลีโอ ลีโอลีโอ
อืม
ให้มื้อนี้เด้เนี่ยมื้อวาเลนไทน์
คือว่าตั้งชื่อวาเลนไทน์โลดวะ
เออว่ะได้การได้บอกวาเลนไทน์
วาเลนไทน์บ่
เออ
เอาซื้อวาเลนไทน์เนาะ
วาเลนไทน์เอาวาเลนไทน์วาเลนไทน์เอา
โอ้ไปมันวาเลนไทน์เด้อโอ
วาเลนไท้น์
มันหมานเด้อเบิ่งดีๆ
อืม
วาเลนไทน์
เดี๋ยว โอ้ได้ของดีเราไปแล้วครับพุ่นเพิ่งกอดข้อกันไปแล้วครับสองคนเพิ่น โอ้ยคู่หูดูโอไปแล้วครับเอาวาเลนไทน์เลี้ยงดีๆนะครับอาจารย์ ครับผมไปแล้วครับโอ้ยพุ่นอ่ะโอ้ยบ่หันหลังเลย <laughs>